วันศุกร์ทำไมคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไง คนเกิดวันศุกร์เป็นคนขี้น้อยใจ คนเกิดวันศุกร์รำพึงรำพัน คนเกิดวันศุกร์นะมีความเครียดมากเลยนะผู้ชายไม่รักนะ ขนาดแค่เขาไม่ตักข้าวให้กินแล้วก็คิด5คิด10เห็นไหม เวลาเขาไม่พูดด้วยก็น้อยจิตน้อยใจทั้งที่ใจเขาไม่มีอะไรเลยไอ้เนี่ยคนเกิดวันศุกร์มันเป็นอย่างนี้นะคะ คิดเล็กคิดน้อยคิดมาก คิดจนเตลิดเตเลย คิดจนเปลอะเปเตอคิดจนออกนอกลู่นอกรอยไป ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์จึงต้องบูชาพระปางรำพึง ปางรำพึงของพระพุทธเจ้าเป็นปางที่ต้องตรึกตรองคิดพิจารณาด้วยหลักการและเหตุผล ตอนที่พระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ท่านทรงรำพึงเห็นไหมคะ ท่านทรงรำพึงว่าจะโปรดมนุษย์น่ะดีไหม เพราะมนุษย์น่ะมีแต่กิเลสหนา ปัญญาหยาบสอนยากเหลือเกิน จะสอนให้เป็นพระพุทธเจ้า สอนให้เป็นพระอรหันต์สอนให้บรรลุเนี่ยได้ไหม มันยากเหลือเกิน จนท้าวมหาพรหมเนี่ยต้องมาทูลอาราธนาขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้โปรดมนุษย์ได้สอนมนุษย์ ก็เลยมีคำหนึ่งขึ้นมาว่าพระมาจโลกาธิปติสหัมปติการัญเฉลียงทุรังอรายาชะสันติทัสตาปราคชาติกาเทเสตุธมังนุกัมปิมังประชังนั่นเอง พระพรหมอาราธนาพระพุทธเจ้าให้โปรดมนุษย์นะ ไม่ใช่มนุษย์ขอให้พระพุทธเจ้าโปรดนะ เป็นท้าวมหาพรหมมากราบพระพุทธเจ้า ขอให้โปรดมนุษย์เถอะถ้ามนุษย์คนหนึ่งไม่สำเร็จคนสองก็ต้องสำเร็จและคนสามก็ต้องสำเร็จแหละ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยโปรดมนุษย์นะคะ เป็นต้นมานั่นเองจวบจนอายุ 80 พรรษา 80 ปี พระองค์ก็ดับขันธปรินิพพานนี่ก็เลยได้ปางรำพึงนั่นเองนะคะ สุดท้ายจะเป็นปางนาคปรกนะ คนเกิดวันเสาร์จะเป็นคนดวงแข็งทำอะไรก็ทำขึ้นแต่มักไม่ค่อยมีคนคบเพราะเป็นคนเก่งเกินรู้เกินฉลาดเกิน เห็นไหมคะเนี่ยคนเกิดวันเสาร์